สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมเมนะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาดูวิธีการหาหลักหมุดนะคะนี่นะคะ
ลูกแย่ๆนะ คนเดียวกันป่ะ งั้นไม่ใช่ป๋าละ
นี่นะคะ ต้องขุดกันขนาดนี้เลยนะคะ การหาหลักหมุดให้เจอนะคะ นี่นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเราแบ่งขายนะคะ มีขนาด 4 ไร่นะคะ เราแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ จะได้ทั้งหมด 8 แปลงนะคะ แล้วตรงกลางนะคะ ก็จะมีถนนกว้างประมาณ 8 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะนี่นะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะติดถนน4 เลนเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ด้านท้ายแปลงก็ติดถนนในโครงการนะคะ กว้าง 10 เมตรนะคะ แล้วก็2แปลงแรกนะคะ จะติดถนน4 เลนนะคะ ตรงนู้นก็คือติดถนนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนู้นก็คือถนน4 เลนนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ วันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ มาหาหลักหมุดเพื่อทำการแบ่งแปลงนะคะ นี่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแบ่งขายนะคะ ติดถนน4 เลนนะคะ อยู่ตำบลบางปลากดนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะแอด ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ ส่วนราคาและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ